สนับสนุนโดย โรงแรมเขาใหญ่ลำตะคองบูติคโฮเทล ก่อนที่เราจะเข้าไปชมหอภาพดิษวรกุมารนะครับที่วังวรดิตแห่งนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆครับนั่นก็คือหอสมุดดำรงราชานุภาพครับ หอสมุดดำรงราชานุภาพ เป็นที่รวบรวมพระนิพนธ์และหนังสือทรงสะสม ในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุล ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศจำนวนมากครับ ซึ่งเป็นคุณูปการต่อการศึกษาของประเทศไทยอย่างยิ่งครับ นอกจากพระตำหนักใหญ่นะครับซึ่งเปรียบเสมือนกับพระวรกายของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพแล้วนะครับหอสมุดครับก็คงไม่ต่างอะไรกับพระสมองของพระองค์ท่านครับ และหอภาพดิษวรกุมารนะครับก็เป็นดังจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะครับที่เปรียบดังพระทัยของพระองค์ครับที่ต้องการให้โรงเรียนดำรงราชานุภาพนั้นสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นครับ หอภาพดิษวรกุมารเป็นที่จัดแสดงภาพถ่ายฝีพระหัตถ์อายุกว่า 100 ปี ในแหล่งโบราณสถานต่างๆ ภาพสำคัญทางประวัติศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ถึงสมัยรัชกาลที่ 9 รวมทั้งแนวคิด คติธรรม ปรัชญา และอุดมการณ์แห่งความรักชาติบ้านเมือง ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่สรุปมาจัดแสดงไว้ เพื่อให้ผู้เข้าเยี่ยมชมได้เรียนรู้และเข้าใจได้โดยง่ายครับ สิ่งที่ท่านอยากให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมนะครับได้รับกลับไปนี่คืออะไรบ้างครับ
เรื่องสำคัญมากๆที่ คุณพ่อผู้ล่วงลับของพี่
ครับ
ตั้งไว้เป็นเจตนารมณ์สำคัญในการเปิดที่วังนี้ขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ครับ ครับ
ก็คืออยากให้ลูกหลานเยาวชนไทย
ครับ
ซึ่งรวมถึง พี่น้องประชาชน
ครับ
ข้าราชการด้วยเกิดความภาคภูมิใจ ที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยใต้ร่มพระบารมี
ครับ
ขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ดังนั้นการที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมณหอสมุดดำรงราชานุภาพแห่งนี้รวมถึงทั้งที่ตำหนักใหญ่วังวรดิตก็จะได้เรียนรู้ถึง
ครับ
พระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
ของพระบรมราชจักรีวงศ์
ครับ
ที่สมเด็จกรมพระยาดำรงได้ทรงรับราชการ สนองพระมหากรุณาธิคุณด้วยความจงรักภักดีตลอดพระชนชีพ
ครับ
ทั้งการมาที่นี่ก็อยากให้ ลูกหลานเยาวชนเกิดความภาคภูมิใจ
ครับ
ที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทย แล้วก็ช่วยกันดำรงมั่น ซึ่งความเป็นคนไทยที่ดีเป็นเยาวชนที่ดีในองค์พระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ครับ
ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริต ความเรียบง่าย ความเป็นสุภาพชนเข้าหากัน
ครับ
ความอ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทยมาแต่โบราณแล้ว
ครับ
ในประการสำคัญที่สุดก็คือช่วยกันดำรงรักษาประเทศชาติบ้านเมืองไทย อันเป็นที่รักยิ่งของเราให้ดำรงสถิตสถาพร
ครับ
ตลอดกาลนาน
การได้มาเยือนณวังวรดิตแห่งนี้นะครับทำให้เราเรียนรู้ที่จะรักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับผ่านทางสิ่งของสะสมภาพถ่ายบันทึกพระนิพนธ์คติธรรมและแนวคิดในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลที่ยังคงรักษาเป็นมรดกสืบทอดทางปรัชญาให้คนไทยได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นไทยที่ทำรงเอกราชและรักษาความเป็นไทยจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ กับผมปนัดดา ดิศกุลเป็นประธาน หอสมุดสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ อยากจะ ได้เห็นลูกหลานเยาวชนและก็พี่น้องประชาชนคนไทยได้ หันกลับมาศึกษาเรียนรู้ การท่องเที่ยว ในเชิงมรดกวัฒนธรรมในประเทศของเราเอง เหมือนกับที่ชาวต่างประเทศเขาเที่ยวในบ้านในเมืองของเขา เคยจำได้เห็นชาวอเมริกันซึ่งถือได้ว่าเป็นประเทศที่เกิดขึ้นหลังยุโรปมากถือเป็นประเทศใหม่ หรือสิงคโปร์เนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นประเทศใหม่ แต่หนทางที่เขาจะ บำรุงรักษาประเทศชาติให้เกิดความ เจริญรุ่งเรือง พร้อมกับความภาคภูมิใจของคนในชาติได้ก็คือต้องให้มีประวัติศาสตร์ที่เขาต้องช่วยกันเสริมช่วยกันสร้าง แล้วก็ให้ลูกหลานเยาวชนรวมถึงพี่น้องประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ ดังนั้นหากลูกหลานไทย ในยามนี้จะช่วยกัน ชวนคุณพ่อคุณแม่นะ เที่ยว จังหวัดโน้นจังหวัดนี้ มีที่มาที่ไปในเชิงของประวัติศาสตร์ที่ งดงามมีตำนานเล่าขาน หลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เรียนรู้ ในท้ายที่สุดก็จะกลับกลายเป็น เรื่องซึ่งจะ บอกเล่าสืบต่อกันไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือความรักชาติบ้านเมือง ความภาคภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทย ใต้ร่มพระบารมี ของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ แต่ลูกหลานต้องช่วยกันสืบสาน แล้วก็ อีกประการสำคัญมากๆในเรื่องของมรดกทางด้านการศึกษาวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์นี่ก็คือจะช่วยทำให้คนในชาติ เกิดความสมัครสมานสามัคคี ดังนั้นหากเราทุกคนจะได้ช่วยกันรักษามรดกแห่งความภาคภูมิใจและเกียรติยศประการนี้ไว้ ให้ ดำรงอยู่ตลอดไปในบ้านเมืองไทย ก็จะเป็นสิ่งที่ เราทุกคนจะมีแต่ความภาคภูมิใจและความดีใจโดยตลอดไป
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก CP นะครับรวมไปถึงหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลและก็พิพิธภัณฑ์วังวรดิตแห่งนี้ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับหากใครนะครับมีข้อเสนอแนะรายการของเรานะครับสามารถไปกดไลค์นะครับที่แฟนเพจของเราได้ที่ facebook.com/ythailandtv หรือว่าดูรายการย้อนหลังนะครับโดย search คำว่าทำไมไทยแลนด์ในเว็บไซต์ YouTube ครับ